สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเมนูพิเศษนะคะ เป็นอาหารอีสานสุดแสนแซ่บเลยค่ะ อันนั้นก็คือหมกฮวกค่ะ หมกลูกอ๊อดนะคะ ฮวกก็คือลูกอ๊อดนั่นเอง ลูกกบนะคะ ทีนี้เมื่อเราได้ลูกกบมา ลูกอ๊อดมาแล้ว เราก็จะมาล้างทำความสะอาด ทิ้งไว้ให้สะเด็ดน้ำ แล้วเราก็จะมาเตรียมเครื่องปรุง เอาตะไคร้ หอม แล้วก็พริกมาตำให้ละเอียดนะคะ เสร็จแล้วเราก็พักไว้ แล้วก็จะไปเก็บพวกผักที่มันเป็นเครื่องหอม ที่เป็นเครื่องปรุงอีกคือ อที่ขาดไม่ได้คือใบแมงลักค่ะ ใบแมงลักกับใบชะพูนะคะ ทีนี้เราก็จะมาทำการผสมที่จะห่อหมกนะคะ เราก็จะใส่พริกที่เราตำไว้ลงไปนะคะ แล้วก็ใส่น้ำปลาร้าต้ม ใส่น้ำปลาร้าต้มลงไปพอประมาณ ต่อไปก็ใส่น้ำปลาค่ะ ใส่น้ำปลา ก็ดูว่าอย่าให้มันเค็ม มันพอดีนะคะ ใส่แล้วเราก็ใส่ตัวออสลงไป ใส่หวก เอาหวกลงไปผสมนะคะ ไปคลุก นี่ค่ะตัวหวก ได้เยอะซื้อมาร้อยกว่าบาทค่ะ เมื่อเช้านี้ เราก็จะมาคนให้มันเข้ากันกับเครื่องปรุงค่ะ เบาๆแล้วไม่ต้องใส่ใส่เครื่องปรุงรสอันอื่นนะคะ เอาธรรมชาติเลยค่ะ น้ำปลาร้ากับน้ำปลาก็พอนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่เครื่องหอมลงไป มีใบชะพูกับใบแมงลักแค่นั้นเอง อยากได้ลูกโดดก็เอาพริกสดใส่ไปด้วยนะคะ อันนี้ทำเผ็ดมากไม่ได้ เพราะว่ามีคนที่กินเผ็ดไม่ได้นะคะ แค่นี้เราก็จะไปห่อหมกด้วยใบตองนะคะ ห่อหมกใบตอง เราจะทำแบบการหมกนึ่งก็ได้ หรือจะไปหมกไฟเตาก็ได้ ก็จะหอมไปคนละอย่าง แค่นี้ค่ะ แล้วก็หมกใบตอง ทำใบตอง ตักใส่ใบตองห่อหมกได้เลยค่ะ เราเตรียมไว้ ใบตองนี้เราต้องไปลนไฟให้อ่อนก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้แตก ใส่ใบตอง ใส่เข้าไป นี่
ไม่เป็นไรหรอก
ถ้าเห็นว่าผักมันน้อยเราก็ใส่อีก
แต่ว่าก็รู้ก็รู้อยู่แหละเรื่องรู้มันก็รู้อยู่แต่ว่า
อืม แล้วก็ห่อ
ความหมายคือมัน
เอาพริกใส่ด้วยก็ได้ค่ะ
ก็เออดีแล้วล่ะมันชัดชัดขึ้นชัดขึ้นทุกวัน มานี้นะเออ
สำหรับคนที่ชอบกินพริกเราก็ใส่พริกโรยหน้า ก็หมกอย่างนี้ค่ะ ทำไปแบบนี้จนหมดนะคะ แล้วก็เอาไปนึ่ง ถ้าอยากหอมก็เอาตั้งไฟเตาค่ะ แค่นั้นก็จะสุกก็รับประทาน ตัวนี้หมกแบบอบค่ะ ใช้เวลา สี่สิบ นาทีค่ะ ตัวนี้เราทำให้สุกแบบนึ่งนะคะ เราใช้ไฟแรง สี่สิบ นาทีค่ะ หอมค่ะ น่ารับประทาน หอมจังเลย น่ารับประทานจังเลยค่ะ หมกฮวกค่ะ